ครับ ตอนนี้ก็มา อยู่กับหมูแม่พันธุ์ครับ ทำความสะอาด ขี้หมู ครับ ครับขี้หมูใส่ ถังครับ เอาขี้หมูใส่ถัง แม่พันธุ์หมู ช่วงนี้หมูก็ ยังแต่แม่พันธุ์ครับ เหลือแต่แม่พันธุ์ ครับ ตัดหญ้าให้งัวแล้วครับมา เจียหมูครับผม ตัดหญ้าให้วัวแล้วก็มาเจียหมู ครับ นี่ตามนี่นะครับบ่ได้ เข้าเวรก็ได้มาเจียหมูครับ เลี้ยงหมูเลี้ยงงัวนะครับเออ ก็เลยเลี้ยงชีพไป นะครับเนาะเอาแค่นี้กันนะครับสวัสดีครับ